Home Tour วันนี้ค่ะ พาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวแนวคิดทฤษฎีธรรมชาติค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ Navara รังสิตคลอง 2 นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบ้านตัวอย่างกันค่ะ หลังนี้นะคะ ชื่อแบบบ้านออเดย์ค่ะ ที่ดินเริ่มต้น 60 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย 165 ตารางเมตร กับฟังก์ชันคือ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็ 4 ที่จอดรถเลยค่ะ ฟังก์ชันด้านในนะคะ พื้นที่ใช้สอยเปิดโล่งถึงกันได้สะดวกนะคะ บรรยากาศโปร่งสบายค่ะ มุมนั่งเล่นรับแขกนะคะ ขนาดใหญ่สามารถวางโซฟาไซส์ XL ได้สบายนะคะ วางโต๊ะกลางแล้วก็ชั้นวางทีวีได้ครบค่ะ เชื่อมต่อกับมุมรับประทานอาหารนะคะ ที่สามารถวางชุดโต๊ะขนาด 4-6 ที่นั่งได้เลยนะคะ แล้วก็หน้าต่างบานใหญ่ทำให้บรรยากาศภายในบ้านดูไม่อึดอัดเลยค่ะ โซนนี้นะคะ ขวามือของหญิงคือประตูเชื่อมไปพื้นที่จอดรถค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือค่ะ เป็นห้องเก็บของที่สามารถใช้งานได้สะดวกสบายเลยค่ะ จุดนี้นะคะเป็นห้องน้ำที่ชั้น 1 ค่ะ ออกแบบให้อาบน้ำได้แยกฟังก์ชันส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ พื้นที่ครัวไทยแยกส่วนนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานจัดวางได้ครบถ้วนเลยค่ะ Built-in เคาน์เตอร์ครัวรูปตัว U เข้ามุมแบบบ้านตัวอย่างนี้ได้เลยค่ะ พร้อมกับหน้าต่างกระจกบานใหญ่ค่ะ แล้วก็มีประตูเชื่อมไปที่ลานซักล้างทางด้านหลังบ้านค่ะ ขึ้นไปดูชั้น 2 กันต่อค่ะทุกคน ชั้นนี้จะมีฟังก์ชันทั้งหมดคือ 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปดู Master Bedroom กันก่อนค่ะ พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ค่ะ สามารถวางเตียง 5-6 ฟุตได้สบายนะคะ วางโต๊ะข้างเตียงได้ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับการจัดวางฟังก์ชันอื่นๆ ได้อีกเยอะเลยค่ะ ด้านหน้าบ้านนะคะ จะมีระเบียงส่วนตัวด้วยค่ะ และก็ยังมีพื้นที่สำหรับทำ walk-in closet หรือว่าห้องแต่งตัวได้แบบฟังก์ชันครบถ้วนเลยค่ะ มาพร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ที่แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยใช้งานได้อย่างสะดวกสบายค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะคะ จะเป็นห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 ค่ะ ดูห้องนอนที่ 2 กันก่อน ตำแหน่งห้องจะอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ยสามารถวางเตียงไซส์ 3.5 ฟุต หรือว่าจะเป็น 5 ฟุตก็ได้ค่ะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับการจัดวางฟังก์ชันอื่นๆ ได้ครบถ้วนเลยค่ะ ห้องนอนที่ 3 นะคะ ตำแหน่งจะอยู่โซนด้านหลังบ้านค่ะ ห้องนี้จะทำเป็นห้องนอนก็ได้ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานตามไลฟ์สไตล์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทำเป็นห้องดูซีรีส์ห้องเล่นเกมก็ลงตัวค่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายค่ะ ก็คือห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 ค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย พร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศค่ะ ใครที่สนใจบ้านเดี่ยวนะคะทำเลรังสิตคลอง 2 ค่ะ แวะมาดูบ้านตัวอย่างได้นะคะ ที่นี่ค่ะ Navara รังสิตคลอง 2 ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,380,000 บาทค่ะ ส่วนแบบบ้านออเดรที่พาดูวันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,480,000 บาทค่ะ